ประเทศไทยเผชิญกับปัญหาขาดแคลนแพทย์ในโรงพยาบาลชุมชน ห้าสิบเก้า จังหวัด ซึ่งมีผลผสมผสานทั้งหมด หกร้อยหกสิบเอ็ด คนพื้นที่วิกฤตสีแดง สิบสอง จังหวัดมีเพียง สิบเจ็ด จังหวัดที่ไม่ขาดแคลนรบสรบท ห้าสิบสอง แห่งขาดแพทย์เฉพาะทางมี สี่ เรื่องสร้างขวัญกำลังใจเพื่อเพิ่มค่าตอบแทนแพทย์ทั้งในรพชและรพสรบทที่ขาดแคลนรวมถึงการเพิ่มบุคลากรและการปรับแก้กฎหมายกระทรวงสาธารณสุขเตรียมแนวทางแก้ไขปัญหา สี่ ด้านทั้งการเพิ่มบุคลากรและเพิ่มค่าตอบแทนใช้งบ เก้าสิบแปด ล้านบาทพื้นที่ขาดแคลนแพทย์มี สองร้อยแปด แห่งใน ห้าสิบเก้า จังหวัดจำนวนแพทย์ที่ขาดแคลนรวมทั้งสิ้น หกร้อยหกสิบเอ็ด คนแยกเป็น สาม ระดับหลักพื้นที่สีแดง วิกฤตขาดแพทย์มากกว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ จำนวนที่ขาดแพทย์รวม หนึ่งร้อยหกสิบแปด คนพื้นที่สีส้มขาดแพทย์ในช่วง สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ขาดแพทย์รวม สองร้อยสี่สิบสี่ คนพื้นที่สีเขียวขาดแพทย์น้อยกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ ขาดแพทย์รวม สองร้อยสี่สิบเก้า คนรพช.มีเพียง สิบเจ็ด จังหวัดไม่ต้องเติมแพทย์ สิบสอง จังหวัดขาดระดับสีแดงส่วนพื้นที่ขาดแคลนแพทย์มี สองร้อยแปด แห่งใน ห้าสิบเก้า จังหวัดจำนวนแพทย์ที่ขาดแคลนรวมทั้งสิ้น หกร้อยหกสิบเอ็ด คนแยกเป็น สาม ระดับหลักพื้นที่สีแดง วิกฤตขาดแพทย์มากกว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ จำนวนที่ขาดแพทย์รวม หนึ่งร้อยหกสิบแปด คนพื้นที่สีส้มขาดแพทย์ในช่วง สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ขาดแพทย์รวม สองร้อยสี่สิบสี่ คนพื้นที่สีเขียวขาดแพทย์น้อยกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ ขาดแพทย์รวม สองร้อยสี่สิบเก้า คนรบสรบท ห้าสิบสอง แห่งขาดแพทย์เฉพาะทางมี สี่ เรื่องสร้างขวัญกำลังใจเพื่อเพิ่มค่าตอบแทนแพทย์ทั้งในรพชและรพสรทที่ขาดแคลนรวมถึงการเพิ่มบุคลากรและการปรับแก้กฎหมายกระทรวงสาธารณสุขเตรียมแนวทางแก้ไขปัญหา สี่ ด้านทั้งการเพิ่มบุคลากรและเพิ่มค่าตอบแทนใช้งบ เก้าสิบแปด ล้านบาท